สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะวาดเบเบสายสมดุลสาย balance ที่แข็งแกร่งที่สุดครับนั่นก็คือ Mammoth Tusk นั่นเองนะครับนี่ ก็เป็นโอ้โหเป็นเบเบดงาช้างแมมมอธเลยนะเว้ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งที่สุดนะครับในสายสมดุลอีกตัวหนึ่งเลยนะครับมาเรามาวาดกันโดยการวาดทรงกลมนะแล้วก็มีวงรอบๆวงที่2แล้วก็วงที่3นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้คือการร่างโครงนะครับเราจะมาวาดโครงเบเบดเนี่ยให้มันเป็นแบบ ทรงกลมที่สุดนะถึงแม้ว่าผมกำลังร่างโครงที่4แล้วรู้สึกมันก็ยังเบี้ยวๆนะ <laughs> แต่ให้เพื่อนๆจินตนาการว่านี่คือทรงกลมแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ลากมันเส้น3มุมอย่างนี้นะครับ มันมีจุดเหวี่ยงสามมุมนะเพื่อให้รักษาสมดุลเป็น balance เองครับนี่ แล้วก็วาด เติมเขี้ยวไปครับ นี่ประมาณนี้เลย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งนะแล้วก็ค่อนข้างจะ limited ด้วยนะ คือถ้าไม่เก่งจริงไม่แกร่งจริงก็ไม่สามารถที่จะล้มงาช้างตัวนี้ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ช้างธรรมดานะมันคือแมมมอธเลยนะ <laughs> โคตรเถื่อน นี่แล้วลักษณะเบของมันก็เป็นลักษณะ ทรงมันค่อนข้างจะสวยด้วยนะ คือค่อนข้างสวยอะ่ะ เนี่ยมีไว้โชว์ก็ไม่น่าเกลียดเลยนะ นี่ ประมาณนี้เลยครับสามมุมก็เวลาวาดก็พยายามวาดให้มันแบบ ให้มันเหมือนกันนะคือผมไม่สามารถที่จะวาดเปลี่ยนมุมได้นะฉะนั้นมันก็เลยจะวาดแบบไม่ค่อยจะเหมือนนะ ผมก็พยายามวาดให้มันคล้ายที่สุดนะเพราะว่านั่งอยู่จุดเดิมเนี่ยมันไม่สามารถวาดอะไรให้เหมือนเดิมให้มันถนัดได้นะอันนี้ผมก็วาดแบบไม่ถนัดเลยนะ มาแล้วก็เติมขอบนอกครับตรงนี้เลย เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับกงจักรหมุนนะครับ นี่โคตรเท่ นี่อยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ พยายามวงตาม ที่เราร่างโครงเป็นทรงกลมไว้นะครับ มันจะทำให้เราวาดได้ง่ายแล้วก็กลมที่สุดนะ ถึงแม้จะไม่เป็นทรงกลมสมบูรณ์นะ ก็เป็นทรงกลมเสมือนแล้วกัน <laughs> อันนี้คือเสมือนวงกลมนะ แล้วตรงนี้คือชิ้นใสนะครับ ก็จะมีดีเทลนิดๆหน่อยๆให้มันดูสวยครับดูแบบโอ้โหแบบวุ้งวิ้งอ่ะ นี่ประมาณนี้ โอเค เติมตรงนี้สักกัน เนี่ยพยายามเหลาให้มันกลมหน่อยนะ ก็ผมก็พยายามกลมที่สุดแล้วนะ ต่อไปก็เติมรัศมีวงรอบมานิดนึง มันจะประมาณนี้ ก็โค้งๆตามวงเลยนะ แบบเนี้ย มีดีเทลนิดนึง นี่ผมขอเรียกตรงนี้ว่าเป็นติ่งรัศมีนะยื่นออกมา มันเป็นชิ้นส่วนใสนะครับที่ยื่นออกมา ปึ๊บ นี่ประมาณนี้โอเค ให้มันมีลักษณะที่วงออกมาใกล้เคียงกันนะสำหรับวงที่4นะเนี่ย ค่อยๆไปนะเพราะว่าการวาดเบเบนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็สับสนนะ <laughs> แต่ต้องฝึกวาดบ่อยๆนะแรกๆผมก็วาดแล้วก็มึนๆเหมือนกันนะแต่ถ้าเราวาดบ่อยๆวาดจนชำนาญเราก็จะวาดได้เรื่อยๆนะ นี่ผมก็พยายามฝึกวาดนะเพราะว่ามันรู้สึกมันสวยอ่ะ รูปลักษณ์ของเบเบแต่ละลูกมันสวยน่าสะสมเลยอ่ะ เนี่ยซื้อมาเล่นได้แล้วแถมยังจะเอามาตั้งโชว์ก็สวยนะมันเหมือนเป็นตาสัญลักษณ์เลยเนี่ยอันนี้ก็คือวงรอบที่5นะครับ ก็พยายามให้มันกลมที่สุดนะ <laughs> แล้วเราก็มาตามด้วยจุดสำคัญนั้นก็คือจุดตีจุด balance ครับจุดรักษาสมดุลตรงนี้ก็จะเปรียบเสมือนเป็น งาช้างนะครับตรงนี้ นี่โค้งๆงอๆเลยนะครับนี่เป็นไงครับเหมือนงาไหมครับ อันนี้คืองาแมมมอธนะครับหนาปลิ้นเลย โค้งมาอันนี้คือเหลี่ยมมุมของความโค้งมันนะครับ นี่แบบนั้นเนี่ย สวยครับ นี่ งาช้างก็จะมี2งาครับ มันจะหนาๆหน่อยนะเพราะว่ามันแกร่ง นี่ให้มันอยู่ตรงข้ามกับอีกงาข้างหนึ่ง พยายามไม่ออกจากกรอบไอ้วงที่5นะครับนี่ เนี่ยประมาณนี้ นี่คล้ายๆกันเลยนะครับ ตรงช่วงปลายๆช่วงปลายๆนี่ก็จะบางๆหน่อยนะแต่ช่วง เนี่ย เริ่มต้นเนี่ยมันจะหนาๆนี่แล้วก็เติมเหลี่ยมมุมมันไป เนี่ยประมาณเนี้ย ฟุบโอ้โห นี่ พยายามวาดให้มันเท่าๆกันนะให้มันเป็นสายสมดุลนะ <laughs> ของผมนี่มันไม่ค่อยสมดุลนะต่อไปก็จะเป็นวาดเป็นงวงช้างนะครับ ดีไซน์จะคล้ายๆงวงช้าง นี่ยาวยืดหดกลับเนี่ยประมาณนี้ นี่คือเหลี่ยมมุมนะครับขีดเป็นเหลี่ยมมุม แล้วก็ นี่มีตรงนี้ออกมาหน่อย โค้งไป ลักษณะมันจะเป็นเหมือนงวงช้างนะครับนี่ เห็นไหมครับมันจะเหมือนงวงช้าง ฟึบ โค้งๆมา พยายามจัดทรงให้เป็นวงกลมนะ แล้วก็เติม detail ไปครับนี่ เนี่ย เป็นร่องๆนี่ อันนี้ช่วยเสริมการป้องกันนะครับ มานี่ประมาณนี้เลย แล้วก็เติม detail ไปครับรายละเอียดของตัว blade มัน นี่ ฟึบ โค้ง คือเบสตัวนี้นี่การวาดค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเถื่อนมากเลยนะ <laughs> คือเนื่องจากว่ามันเป็นสายสมดุลสาย balance นะ ฉะนั้นตรงนี้มันก็จะอัดแน่น ไปด้วยความแข็งแกร่ง ความมีการป้องกันที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีความอดทนระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่ เพิ่มตรงนี้มาโจะมาจบตรงนี้ อันนี้ก็เป็น detail ของลวดลายมันนะฟึบ มันเป็นชั้นครับชั้นของ blade อันนี้คือเหลี่ยมมุมมันนะครับนี่ประมาณนี้โค้งเข้า เนี่ยประมาณนี้แหละ ตัวเบสมันจะลักษณะโค้งมนกลมๆแล้วก็มีเหลี่ยมตบด้วยนะแล้วก็ลักษณะเหลี่ยมตบก็จะโค้งมนเพื่อป้องกันแล้วก็มี stamina ที่หมุนได้ระดับยาวๆหน่อยนะแล้วก็มีโค้งมีเหลี่ยมที่พอให้มันตบได้บ้างนะเพื่อจะเคาน์เตอร์โจมตีสวนกลับนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นงวงช้างครับ ดีไซน์เหมือนงวงช้าง เนี่ย รัดกันอัดแน่นเป็นทรงกลม เนี่ยครับ แค่เห็น detail มันก็โอ้โหมันก็สมกับเป็นช้างแมมมอธเลยนะ วาดยากครับพอตัว กลไกค่อนข้างจะซับซ้อนครับนี่ อันนี้คือลายของงวงช้าง สังเกตจะมีอยู่2มุมที่ลักษณะเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับไอ้ตรงด้านมุมบนนะครับ ก็พยายามวาดให้มันคล้ายๆกันนะ <laughs> เนี่ยมันจะคล้ายๆกับมุมบนนะ นี่อย่างเงี้ย ก็ถึงแม้อาจจะยังวาดได้ไม่เหมือนมุมบนสักเท่าไหร่นะแต่เอาคล้ายๆไปแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าผมก็จินตนาการไม่ออกนะเวลามองมุมเนี้ยเนี่ย ทีก็มึนๆ <laughs> นี่ครับนี่คือความยากของการวาดเบเบ มาแต่เรามาวาดให้มันเพื่อความสะใจนะครับ นี่ดูความสวยของลายมัน เนี่ย โอเค นี่มาติดเลยบนนี้ ว้าเนี่ย นี่โอ้โหเขาสวยนะเนี่ยอย่างเท่ มาต่อมาเราก็วาดตัวล็อกชิปกันครับนั่นก็คือ Mammoth Tusk นั่นเองนะ <laughs> โอ้นี่วาดตาก่อนเลยครับ ตาดุๆเลยครับ นี่แล้วนี่คืองวงช้าง แล้วก็วาดงาครับงาก็จะโค้งๆใหญ่ๆหนาๆเลยนะ นี่แบบเนี้ย โคตรโหดอย่างเถื่อนครับ นี่ โอเค ฟึบนี่งวง นี่ลายนะครับมันจะมีลายงวง ช้างก็จะมีขนนะนี่ฟูฟ่องแหลมๆอย่างเท่เลยครับแล้วนี่หูช้าง นี่ลายหูช้าง เติมลายนิดนึงนี่ มา ต่อมาเราจะวาด อสูรที่อาศัยอยู่ในเบเบลดนะครับนั่นก็คือแมมมอธนะครับนี่ Mammoth Tusk วาดตาครับ ก็จะเป็นตัวที่อยู่ในล็อกชิปนะเป็นวิญญาณสถิตครับอยู่ในนี้ เวลาขึ้นลาย extreme เมื่อไหร่ตัวนี้จะโผล่ออกมานะ <laughs> มาเราจะมาวาดช้างแมมมอธสุดแกร่งตรงนี้กันครับ วาดตาเสร็จแล้วก็วาดงวงยาวๆเลยนี่ผมจะวาดให้มันโหดที่สุดนะครับดูแล้วน่ากลัวเลยนะครับ แบบทุกคนจะวาดตามผมไม่ได้อะ <laughs> คลิปนี้ไม่ได้มาสอนวาดนะแต่ถ้าใครวาดตามได้ก็โคตรเก่งอ่ะ อันนี้คืองาช้างนะครับ งาต้องเบลเลอร์หน่อยครับอ้วนๆนี่ ให้สมกับเป็นแมมมอธเป็นไงเล่า เห็นไหมครับ แค่วาดงาออกมาอย่างนี้เพื่อนๆก็น่าจะวาดตามกันยากแล้วนะ <laughs> ผมมันหนาแข็งแกร่ง สุดเดือด แล้วก็มีหูที่ค่อนข้างจะใหญ่นะ นี่ หูบนเหมือนคล้ายๆใบไม้นะครับทรงใบไม้ใบโพเลยครับ แล้วก็ทรงผมตวัดตั้งขึ้นราวกับซุปเปอร์ไซย่าฟู นี่ดูขนมันครับ มาวาดลำตัวแบบสุดโหดกันครับแมงมอส นี่วาดเป็นโครงก่อนนะ กลมๆเหมือนไส้กรอกครับ นี่แล้วก็วาดขาหน้า โหดูครับดูขามัน โคตรจะแข็งแกร่งนะ นี่ตูด แล้วก็ขาหลัง ยืนอย่างมั่นคงนะนี่สมก็เป็นสายสมดุลนะโอ้โหเฮ้ยทำไมมันปราดเปรียวจังวะ โคตรเท่ เออหือน่ากลัวชิบหาย สุดติ่งวะ Mammoth Tusk ตาดุด้วย red พลังการโจมตีที่เดือดดาลดับดิ้นเดี่ยวๆ ไม่มีใครร้อนแรงเท่าฮอตพิงอีกแล้วละเลง blue gray อย่างเกรี้ยวกราดดังแมมมอธที่ทรงพลัง เบรน silver gray ให้แมมมอธสาย balance ยิ่งดูน่าเกรงขาม โอ้โห ตัวสั่นแล้ว ถม silver รองช้ำงานนี้ Mammoth Tusk โคตรดุจริง เคลือบ Van Dyke Brown ให้กับเบลดที่แข็งแกร่งราวกับอสูรกาย ระบายความเถื่อนดิบด้วย purple เบลดตัวนี้ของมันต้องมี Mammoth Tusk ตนนี้บอกเลยว่าอย่างเหี้ยม